โลสวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้น้องๆอยู่กับรายการข้อสอบภาษาอังกฤษวันละนิดจิตแจ่มใสเย้ ตรงนี้น่าจะเป็น episode ที่ สาม แล้วนะครับ วันนี้นะครับพี่กีตาร์ก็จะมาเฉลยข้อสอบก็คือ Error Identification นั่นเองนะครับ หรือว่าข้อสอบที่เราเรียกกันบ้านๆว่าข้อสอบ error นั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูกันสิว่าข้อสอบนี้เนี่ยจะยากหรือง่ายแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน อ่ะก่อนอื่นนะคะพี่ต้าก็ต้องบอกน้องๆเลยว่าข้อสอบ error นั้นคืออะไร ข้อสอบ error ก็คือ นี่เขาจะมีมาให้แบบนี้เลย สี่ ข้อนะคะ มี A B C แล้วก็ D นะครับ ก็คือให้น้องๆเนี่ยหาว่าข้อไหนคือข้อที่ผิดนั่นเองนะครับ แต่ในข้อสอบเนี่ยมันจะเป็นข้อสอบสมัยเก่าเนาะที่หาว่า A ข้อไหนผิดแล้วก็จบ แต่ข้อสอบสมัยใหม่นั้นไม่ใช่แล้วนะครับ ก็คือน้องๆเนี่ยจะต้องหาข้อสอบที่ข้อ A B C D ข้อไหนผิดแล้วเนี่ยยังจะต้องหาอีกหนึ่งอย่างก็คือคำไหนถูกนะ ต้องมาเติมในช่องนั้นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยน้องๆก็ต้องแม่นเรื่องไวยากรณ์หนักมากพี่บอกเลยถึงจะทำข้อสอบใน part นี้ได้นั่นเองครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า ข้อนี้เนี่ยต้องตอบว่าอะไรและข้อไหนผิดนะครับ มาดูกันนี่นะครับก็คือข้อที่ศูนย์นะครับพี่กีตาร์ก็จะยกตัวอย่างมาให้นะครับ นี่คือตัวอย่างในคอร์สที่พี่กีตาร์จะสอนนะครับในเรื่องของ error identification นั่นเองนะครับ มีทั้งหมด ยี่สิบ ข้อนะครับ ใครสนใจที่อยากจะเรียนออนไลน์นะครับ ไม่เคยเรียนข้อสอบแบบนี้มาก่อนเลย สามารถมาเรียนได้นะครับ โอเคไหม ไม่ขายของแล้ว โอเค มาดูกัน ประโยคนี้นะครับคำที่เขาขีดเส้นใต้มีคำว่าอะไรบ้าง มีคำว่าคำแรกเลยก็คือคำว่า the นั่นเองคำที่สอง made up คำที่สาม a แล้วก็คำที่สี่ had bones อ่าตรงนี้นะครับ หลักการทำ error ง่ายๆคือเราทำในเรื่องของ grammar ที่เราแม่นก่อนนะ grammar ตรงนั้นมีอยู่ในนี้หรือเปล่าอ่าถ้ามีอยู่ในนี้เราทำข้อนั้นก่อนเราไปพิจารณาข้อนั้นก่อนนะครับ ข้อในแต่ละข้อในการทำข้อสอบนะครับ จะใช้เวลาประมาณสักหนึ่งนาทีห้าสิบวิน้องจะต้องทำข้อนั้นให้จบแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยน้องอย่าไปพินิจพิเคราะห์นานมากนะโอเคไหมแต่วันนี้พี่ต้ามาสอนเนี่ยพี่ต้าขอสอนแบบละเอียดหน่อยเนาะน้องๆอาจจะได้ไปจำเผื่อไปเจอข้อสอบในรูปแบบแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยน้องๆจะได้สามารถทำได้นั่นเองอ่ะไปดูกันเป็นพี่กีตาร์นะพี่กีตาร์จะแม่นในเรื่องของ relative pronoun adjective แล้วก็ parallel แม่นมาก อ่ะไปดูกัน ถ้าเป็นพี่กีตาร์ครับพี่กีตาร์ก็จะเลือกวิเคราะห์ข้อ D ก่อน เพราะว่าข้อ D นี่มี and นี่ and คือเรื่องของ parallel เออ parallel นั่นเองนะครับ parallel คืออะไร parallel ก็เหมือนตาชั่งนะครับ ก็คือทั้งสองข้างเนี่ยจะต้องเหมือนกันนั่นเอง ถ้าข้างหน้าเป็นคำนาม ข้างหลังก็ต้องเป็นคำนาม ข้างหน้าเป็น verb หลังก็ต้องเป็น verb คำพวกนี้นะครับ ตัวที่อยู่ตรงกลางก็จะมี and มี or มี as well as มี both จุดจุด and จุดจุดพวกนี้อ่าไม่บอกหมด ใครอยากรู้คำพวกนี้นะคะว่ามีคำว่าอะไรบ้างต้องไปเรียนกับพี่ต้าโอเคไหมอันนี้พี่ต้าขอบอกแค่นี้ก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลามันจะยืดยาวเกินไปนะ ตรงนี้มี and เพราะฉะนั้นเนี่ยหน้า and หลัง and ก็ต้องเหมือนกัน เราก็ไปดูหน้า and ก็คือ sentence แปลว่า n นั่นเองนะ n n N ข้อไก่ <laughs> N นะนะเส้น N โอเคไหม คราวนี้เนี่ยตรง tendons เนี่ยเติม s อืม เติม s เพราะฉะนั้นข้างหน้ามี s ข้างหลังก็ต้องมี s แต่ดูก่อนตรง tendons เนี่ยเขามี has ไหม มี has มี have ไหม ข้างหน้าไม่มี อ่ะ เรายังไม่แน่ใจ อ่ะ ไปดูข้างหน้าอีก ลูกน้ำเนี่ยเขาแทน and นะ โอเคปะข้างหน้าก็ไม่มี has have ถูกไหม ข้างหน้าไปดูข้างหน้าอีก ก็ไม่มี has have เหมือนกัน เพราะฉะนั้นข้อนี้คือข้อที่ผิดนั่นเอง ข้อ D เนี่ย อ่ะ เรายังไม่แน่ใจ อ่ะ ไปดูข้างหน้าอีก ลูกน้ำเนี่ยเขาแทน and นะ โอเคปะข้างหน้าก็ไม่มี has have ถูกไหม ข้างหน้าไปดูข้างหน้าอีก ก็ไม่มี has have เหมือนกัน เพราะฉะนั้นข้อนี้คือข้อที่ผิดนั่นเอง ข้อ D เนี่ยคือข้อที่ผิด เพราะว่า bone เนี่ยเอา has bones มาด้วย เอา has ติดพ่วงมาได้ยังไง ไม่ได้นะน้องๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อนี้เนี่ยข้อที่ผิดคือข้อ D เรารู้แล้วว่าคือข้อ D ถูกไหม แต่เราจะแก้ไงให้มันถูกต้อง ก็ต้องตัด has ทิ้ง เพราะว่าหน้า and หลัง and ต้องเหมือนกันถูกไหมเป็นตาชั่งเป็นขนานกันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็ตัด has ทิ้งไปได้เลยก็เหลือแค่ bones อย่างเดียว อ่ะ แต่เราก็ยังไม่ชัวร์เราไปดูข้ออื่นว่าทำไมข้ออื่นถึงไม่ผิดล่ะ เราไปดูกันโน่เห็นข้อ A กับข้อ C ไหมลูก มันคือเรื่องอะไร มันคือเรื่อง article ก็คือเรื่องของ a and the นั่นเอง article เนี่ยจะต้องนำหน้าคำนามถูกไหม ไม่ว่าจะ a and the เขาใช้นำหน้าคำนามถูกปะแต่ใช้นำหน้าคำนามที่ไม่เหมือนกัน a กับ an ใช้นำหน้าคำนามที่ไม่เฉพาะเจาะจง the ใช้นำหน้าคำนามที่เฉพาะเจาะจง โอเคปะตรงนี้เนี่ยใช้นำหน้าคำนามไหมเราก็ไปดูข้างหลัง a and the ว่าเป็นนามไหมนะ อ่ะ ดูเดี๋ยวพี่ขออนุญาตลบนิดนึงนะ อืมให้เห็นชัด นี่ อ่ะ mass mass เป็นคำนามไหมเอ่ย อ่า mass เป็นคำนามเอง เพราะฉะนั้นน่ะใช้ a นำหน้า a กับ an ใช้นำหน้าแตกต่างกันอย่างไร an ใช้นำหน้าคำนามที่ออกเสียงออ่าง a ใช้นำหน้าคำนามที่ไม่ได้ออกเสียงออ่าง mass ออกเสียงมอม้า ถูกไหม เพราะฉะนั้นใช้ a นำหน้าได้ไหม ได้ โอเค เพราะฉะนั้นข้อ C จึงได้ถูกต้อง ต่อไปดูข้อ A กัน ข้อ A ใช้ the ลบนิดนึงนะ The human body the human body ร่างกายของมนุษย์ ร่างกายของมนุษย์เป็นคำนามไหม เป็นคำนาม เพราะฉะนั้นใช้ the ได้ เพราะเขาต้องการเจาะจงในที่ร่างกายของมนุษย์นั่นเอง ใช้ the นำหน้าได้ ต่อไปไปดูข้อ B ข้อ B ทำไมถึงถูก ทำไมถึงไม่ผิด ไปดูกัน B made up made ตัวนี้ไม่แน่ใจว่าเป็น verb ช่อง สอง หรือ verb ช่อง สาม ถูกไหม อืม แต่เราก็ไปดูข้างหน้า the human body ก็คือร่างกายของมนุษย์ สามารถกระทำสิ่งสิ่งใดเองได้ไหม ไม่ได้นะ ร่างกายของมนุษย์จะต้องถูกสร้างขึ้นมา made up แปลว่าสร้างขึ้นคือ built นั่นเองนะ made up แปลว่าสร้างขึ้นเป็น phrasal verb นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยร่างกายของมนุษย์เนี่ยสร้างตัวเองได้ไหมลูก ร่างกายแบบหยิบตับไตไส้พุงมาใส่หยิบหัวใจมาใส่ได้ไหม ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยร่างกายต้องต้องถูก built ขึ้นมาก็คือถูกสร้างขึ้นมานั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เป็นเรื่องของ passive voice นั่นเอง โครงสร้างของ passive voice passive voice ก็คือ verb to be บวก verb ช่องที่ สาม นั่นเอง นี่คือโครงสร้างของ passive voice verb to be บวก verb ช่องที่ สาม เพราะฉะนั้นเราก็ไปดูกัน verb to be อยู่ตรงไหน verb to be ก็นี่ไง is ตามด้วย verb ช่อง สาม ก็คือคำว่า made up นั่นเอง โอเคปะง่ายๆ ชิวๆ มีใครทำได้บ้างไหมเอ่ย มีใครตอบถูกไหมเอ่ย ตอบถูกนะ น้องๆ สามารถคอมเมนต์บอกพี่กีตาร์ไว้ได้ด้านล่างนี้ได้เลยนะ โอเคปะบอกพี่กีตาร์หน่อยว่าอยากให้เอาข้อสอบที่มันยากกว่านี้ หรือเอาข้อสอบที่มันง่ายกว่านี้มาสอนนะ น้องๆ สามารถบอกพี่ได้นะ น้องๆ อยากเรียนเรื่องอะไร อยากทำข้อสอบเกี่ยวกับอะไรในช่วง quarantine แบบนี้ พี่กีตาร์ก็จะเอามาให้ทุกๆวันพฤหัสบดีนั่นเอง โอเคป่ะ เราจะมาเจอกันที่แฟนเพจ Facebook Study by CWS หรือว่าจะเป็นอีกแฟนเพจหนึ่งก็คือสอนพิเศษหรือเรียนพิเศษกับพี่กีตาร์นั่นเอง โอเคไหม อ่ะ แล้วพี่กีตาร์ก็ขอฝากช่องทางอีกช่องทางหนึ่งนะ ก็คือช่องทางของ YouTube Channel นั่นเองนะ พี่กีตาร์ก็จะลงเรื่องราวดีๆ เก็บความรู้เล็กน้อยๆเนี่ยให้กับน้องๆได้ชมเหมือนกัน โอเคไหม ที่ชื่อเดียวกันเลย Study by CWS นั่นเองสำหรับน้องๆคนไหนนะครับ โอ้ยเรียนไม่รู้เรื่องเลยวันเนี้ยคืออะไรไม่รู้หนูไม่รู้เรื่องอะไรเลย หนูจะต้องจำอะไรบ้างไปสอบ Error Identification เนี่ย น้องๆอ่ะสามารถทักมาคุยกับพี่ได้นะ พี่มีคอร์สเปิดสอนเรื่องนี้โดยเฉพาะเลยนะกับ Error Identification นะ โอเคปะ โอเคสำหรับวันนี้พี่กีตาร์ก็ขอลาไปก่อน ก็หวัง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  หวังหวังคืออะไร พี่กีตาร์ก็หวังว่าน้องๆจะเข้าใจในสิ่งที่พี่กีตาร์สอน แล้วก็เอาไปปรับใช้ได้ในชีวิตประจำวันแล้วก็ในข้อสอบด้วยนั่นเองสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย see you.